ใครที่แม่งกำลังท่อง motto แบบนี้อยู่นะ Lucky in game unlucky in love กูอยากให้มึงนะเลิกไป เพราะความเชื่อแม่งสำคัญกว่าความจริงทำไมหลายๆคนงานก็ดีความรักก็ดีได้ล่ะ ทำไมหลายๆคนคือความรักไม่ดีงานไม่ดีเอาแม่งไม่ดีทั้งคู่ได้ล่ะนั่นแปลว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวมึง กูเห็นเพื่อนกูหลายคนมากเลยกูทำงานเก่งหาเงินช่ำสุดท้ายแล้วหาผัวไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไปยึดติดความเชื่ออะไรหรือแบบ คำ motto โง่ๆแบบเนี้ยฝังหัวอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่งต้องแก้เนี่ยคือง่ายมากคือมึงต้องเชื่อก่อนว่าโอเคตัวมึงมีคุณค่าตัวมึงมี value ตัวมึงเจ๋งตัวมึงเก่งตัวมึงหาตังค์ได้เยอะ ตัวมึงหาตังค์ได้เยอะกูพูดผิด สิ่งที่กูจะบอกคือนอกจากมึงจะ lucky in game แล้ว lucky in love ด้วยมันสามารถใช้ได้กับทุกเรื่องบางคนบอกทำไมทำธุรกิจมาดีพอเวลาเจอ partner ต้องเจอ partner ที่แย่ด้วยอ้าวก็มึงคิดแบบนี้ไงมึงเลยเจอ partner ที่แย่แต่มันก็ไม่ใช่แค่ความคิดอย่างเดียวนะมึงก็ต้องมาทำอะไรในทางโลกด้วยมันไม่ใช่แค่โลกภายในมันต้องเป็นโลกภายนอกด้วยนึกออกปะมึงจะคัดไอ้คนนี้ยังไงมึงจะดูไอ้ partner คนนี้ยังไงว่ามันจะไม่โกงมึงมันจะไม่เอาเปรียบมึงมึงก็ต้องคัดตรงนี้ด้วยแม่งต้องไปสองอย่างพร้อมกันอะโลกภายในกับโลกภายนอกแม่งต้องสอดคล้องกัน